สวัสดีครับ พบกับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ
มีแต่เชื่อตู้อะไรอย่าง
บรรยากาศ บายๆครับ เฮ็ดหยังกินกันต่อ เดี๋ยวไปชมกันครับ
มันตัวผู้หรือตัวแม่ ถ้าผูแม่ก็แม่ อุ้ยมาเลี้ยงปีหน้าได้สามหมื่นสี่หมื่น
แม่นหยังนี่ ต้มปลาไหลนา เอียนเหนียวไม่ได้ใส่นี่ เอามาแต่หน้าเลยบ่เอียนแท้เลยกัน เอียนหน้า
เอ็นของแท้ได้นี่ ของแท้น่า
บ่แม่นเอียนตลาด
โอ้เย็นปลอมไม่อยู่สิ
ของแท้น่าจะรวยนี่
บ่เอียนหน้าบ่แม่นเอียนตลาดเอียนเอียนจาก
น่าจะรวย
ธรรมชาติ
สาวอำเภอดี
โอ้ย
พ่อครัวกำลังเฮ็ดอยู่
นี่กินไหมกินไหม
จะเหลืองอหย่างมาก่อน
นี่นี่นี่
หาเลยนะ อันนั้นที่มันด้วนจะไปใส่
เอ๊ะเอ๊ะเอาให้มันทีละอันแน่
เจะสิเป็นหยัง
มันจะฆ่าคอมัน
แล้วบ่หันไม่ยังเคียงมาบอกข่อยอิหยังเขาบ่
ดึงออกทีละอัน
เป็นแต่ใหญ่หลายเด้
ได้ยินแล้วเราห้องมา
ดึงออกทีละใบเพื่อบ่แม่นเอาใบมันเหยมันกิน
กินหมอยมาก่อนละ
บัดนี้บัดนี้เรา
ฮะ
กินหมอยมาก่อนละ
บอกข่อยบัดนี้เจ้าสิเมื่อแม่นบ่
แม่กินหมอย
เจ้าทองคูณ
แม่กินหมอยน้ำเบาเอง
เจ้าเมื่อหยังเหนียว
กินหมอยแล้วบัดนี้ หมอยกับปวด
ฮะ บ่เจ้าสิได้มาโดดไปมามาง่ายบ่
เออ
ไหนเอาเขามานำนะเรื่องเดียวสิบอก
กินดีเนาะ
ข้าวเขียวบอกด้วยล่ะเดี๋ยวไม่
มื้อนี้
บ่ซั่นนั่นน่ะพี่ด้วน
พอกันชัยเพิ่นมาหาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ด้วน
ออก
ป้าเดี๋ยวออกสองยูทูบเบอร์
ยินบ่ล่ะ
สองใหญ่
เพิ่นออกจาก
มีแต่รักแสน
ออกจากหน้างานมาก็แวะมาหาอยู่บ้านครับ
เจ้าเอาออกมากันไหนเขา
แมนบ่ใกล้สามสิบโลหนึ่ง
บ่ไกล ครับสามสิบโลจากกันทรม
ขี่รถแป๊บเดียวหอด
จากกันทรมมาถึงบ้าน
ยินบ่
หนองคูก็สามสิบโล
ข่อยสิบ่ได้เมื่อ
สามสิบโล
ครับ
เจ้าเขามานั่งเจ้าเอาเขามากินมือ
จากกันทรมไปงานกับประมาณ บ่ถึงสิบโลเก้าโล
มื้ออื่นก็ใกล้ๆกว่านี้อีกเด้
อ๋อเราสร้างเรามื้อนี้
บ่
ครับมื้ออื่นมื้ออื่น
เราบ่ได้ออกมาถาเราออกมาจังสิค่ะ
มื้อทับไปทางไหน
มื้ออื่นก็ งานนี่อยู่ใกล้ๆเมืองศรีเกษเลย
อุทุมพร อืมอุทุมพรอืม
ใกล้กว่านี้อีกครับถ้าจากนี้ไปก็น่าสิประมาณ ว่าน่าจะเกินยี่สิบโลนะครับ
อ๋อ
เอาหมูเจ้าไปหยังคือว่านางยองหยอกเว้ากันข่อยบ่เข้าใจหมูเจ้านี่ทายกันเบิ่งมานี่ทายกันเบิ่งมานี่
อันไหนถูก เออเออเออ
หิวบ่
เบิ่งเบิ่ง
เฮ้ย เอามันกินดีๆ
ครับตอนนี้ท่านโหนกำลัง
ถนนกำลัง
ก็ให้แบกวนอยู่
มันกินได้อยู่บ่เปลือกข้าวโพด
กินมันกิน
มันค่าใส่บ่เขาอยากรู้แต่ว่าแม่หน่อยเด้อพาให้กิน
บอกว่าไม่หน่อยนะผ้ามันกิน
อืมเจ้าก็มันเอายื่นให้ข่อยเฮ็ดให้มันกิน
บอกไม่หน่อยนะแห้งให้กินหลาย
นี่ยังไง
ยำดีหลายๆเด้อยำให้ละเอียดเด้อ
โอ้แต่หยาแห้งอันนี้กูนี่ดอกเอ้า
ผู้หยามันอ่อน
ขอบคุณกำลังใจครับพี่น้องพอกันจุดนะครับสวัสดีครับ
ไปเบียร์เฮา
แล้วเราพอครัวพอครัวแซ่บๆเด้อ
ไก่พวกสาวสัวเหมือนเลยเองสองคน
ตัวต้องส่วนแล้ว
สเวิร์ดเลยติ
เอาตัวเลย
มันมันได้ไกลเพิ่น
ไก่ผู้ใด
บ่แดกบ่
ไก่ไก่ไฟ
ได้ตัวมา
เอามาอู้แกงหยวกเสียก็มาตัดหยวกเหมือนเจ้าในกุนกล้วยหลายๆนะ
ตาเราเป็นยังมีงานเป็น
กับตันมาให้แหน่มาแกงเนี่ยมันบ่มีแถวนี้มันอีก บ่แดด
เอาแดงนี่บ่
เออมันมันมีหน้ามันมีแต่ตอนมันมีหน้ามีแต่แดง ปลาแดกขวดติล่ะเอาบ่เอาปลาแดกขวดใส่ติล่ะ
บ่เสีย
สี่สิบแล้วบ่
บ่สามกว่า
อ้าวเรียบร้อยแล้ว เบิ่งหน้าตาต้มปลาไหล โอ้เป็นตาแซ่บ
สามหาพอดีเดือน
น้ำมัน
หอมใบกะเพราคัก
วันที่ยี่สิบห้าพอดี
แต่ว่าโอ้ยแต่ว่าหน้าตาโตยังเห็นยังม้วนเหรอ
โอ้ใบกะเพราได้มาได้ใส่คือหอมแท้พันธุ์แท้ได้บ่เนี่ย
ของแท้แล้วเนี่ย
สุดยอดเลยหอมคัก
โอ้ยโกนหนวดโกนเข้าออกดีอยู่
เศร้าเหรียญนาทีไก่ตี้ผู้ยิ่งใจสิมาก
ยังก็ผู้หญิงบ่มาก็เล่นกันดีบ่
บ่
โอ้ไก่ไก่ต้นราคาแพงเลยเมื่อน่ะคอยคอยคอยจะได้เลยคอยขายไปเจ็ดพันสองตัวว่าเดี๋ยวต้นละหาพันเขาก็ให้เดี๋ยวเขาบ่มีเงินแน่บอกมัน
เขาเลยให้ตัวละเจ็ดพัน
เขาเลยขายไปเลยสนามว่าต้นละสี่ไก่ไปเลยตีบอลหอบ
มามาบ่าวเอก
แล้วโต๊ะที่มันสวย
เราตั้งโต๊ะที่มันสวยโอ้ยนี่เบียร์มัน
ตักซองสวยพอดี
เสียข้าวโพดเขาขวดเสียงมีแต่ในเกี่ยวให้
โอ้เป็นตาแซ่บคักนี่แหละครับ บรรยากาศนำท้องไร่ท้องนาครับ อยู่แบบเดียวๆ มี เอฟ ซี มาหาเพื่อนฝูงโดนๆได้พ้อกันเทื่อหนึ่งบ่ค่อยได้มาบ้านเสร็จแล้ว
ใช่แล้วบ่
เสร็จแล้ว มามา มาพ้อกันใส่
ใส่อยู่บ้านคิดต้มใส่แนวนี้บ่โมโหกัน
อันดับแรกต้องให้บ่าวเอกชิมเบิ่งก่อนว่าเป็นจั่งใด
มันคือกัน ต้มเป็ด ครับผม
บอนี่ใส่ขิงนำเลยขิงกระไซ
สูตรสูตรเพิ่น
ได้ สมุนสมุนไพรเบิดแหละ
ทุกอย่างเป็นสมุนไพรเบิดมันสิมีกลิ่นหอม
แต่มัน บนต้องเอาใส่น้ำเปล่าเด้อ
จมคาถากันได้ไหม
คันโหนได้จมคาถาก่อนสิกินต้มเอียนน่ะทำนายเบิ่งว่าเอียนตัวนี้สิเป็นจั่งใดเนื้อ
ตัวผู้ตัวแม่
ตัวผู้หรือตัวแม่
อ่าซีมเบิ่งกับหูเราว่าตัวผู้ตัวแม่อื้อตัวผู้
ตัวผู้
มันตอดปากตัวแม่จะบ่ตอด
ทำนายว่าเป็นตัวผู้เพิ่นว่าคันโหน
ตัวผู้ แต่ตัวแม่นี่สิบ่ลวกปากสิบ่ตอดปากอันนี้ตัวผู้แซ่บ
ใส่อยู่
ใส่ใส่ผักกะแยงนำมันบ่
ใส่ใบกะเพรานะ
อืม
ใส่ใบกะเพรานำ
แต่แต่ตามหลักถ้าใส่ขิงใส่เขาใส่แต่
ครับ
ใบ
แต่ใบกะเพรานี่เป็นใบกะเพราแบบบ่แม่นซื้อมานำร้านค้านะเป็นใบกะเพราที่ปลูกแบบ
อืม เผานี่เป็นเผารถเผารถสิบล้อ
กะเพราป่ากะเพราป่า
คนละ
ใบน้อยๆสั้นๆ
อ่าคนละเผาคนละเผา
สิมีความหอมแบบ
เออ
สำหรับอาหารป่าโดยเฉพาะ
ครับผม หอม มันมันมีมีต้นมันบ่หอมดีเดี๋ยวไปปลูกบ่
มีอยู่ นี่แถวบ้านบ่อึด
มี มีพันธุ์มันอยู่
แล้วต้นสีใดก็
ก็
สีเขียว
หอมดีแท้
สีคือ
คือกันนี่ล่ะ
คือกันนี่ล่ะ
โอ้
แต่ว่ามันหั้งเป็น
ใบมันแตกต่างกัน
คนละอย่าง
ใบมันสิสั้นๆใบ
ใบมันน้อย
อืมใบน้อย
กลมๆสั้นๆ
โอ้
ๆโตโตเขามาเฮ็ดในร้านอาหารมันใบใหญ่นะ
อืมใบใหญ่ใบกะเพราเขาปลูกสวนธรรมดาเนาะ
แม่นครับ
บอกพีกลอยหนึ่งกับผูด
อืม
เอียนหน้าครับ
แซ่บเลย
ๆบ่นัวใส่เอาได้หลาย
แซ่บแล้วสุดยอดอะ
เอียนหน้า เอียนหน้า
กินดูแล้วได้ถ้าแม่นได้ไปหาก็ได้เกือบซุมื้อ
อืม ทางนี้เขาใส่ตุ่มกันบ่ตุ่มเอียนบ่ใส่กันบ่
บ่บ่ ใส่บ่ถึก
อ้าวบ่บ่เข้าบ่
บ่
ใส่เหยื่อหยัง
อันนี้ใส่ในรูยามนี้
ใส่เบ็ดได้
ใส่เบ็ดเอา
เบ็ดน้ำหูย้อนหูนี่บ่
แม่นครับเขาใส่ลง
อุ้ยทางพุ่นไปเฮ็ดบ่เป็นได้บัดนี้ทางพุ่นใส่แต่ตุ่มกับใส่เบ็ดธรรมดา
แม่นใส่ในตุ่มเขาใส่ในห้วย
อืม
เป็นห้วยเป็น
อยู่พุ่นใส่ในสระก็เข้าเด้
แถวนี้บ่เข้า
บ่
แต่เขาใส่ลั่นเป็นลั่น
ร้านเขาบ่
เป็นแป๊บเขาอยู่ยามมันมันคนละยามจักหน่อย
เหยื่อหยังใส่ใส่เวลาใส่
แม่ติ๋ม
หอย
หอยคือกันบ่
ตังมาแล้วเด้อ
ทางพุ่นก็หอยเชอรี่
แล้วตักมัน
บัดนี้ตุ่มคือกันบ่กับทางบ้าน
บ่มันเป็นแป๊บ พี วี ซี
พอแป๊บน้ำได้
ท่อสองนะ
เคยเห็นตุ่มไม้ไผ่บ่ที่เขา
เกิน เห็นเคยเห็น
เคยเคยแต่ไปส่อง
เคยเคยเห็นอยู่ครับ
เป็นตุ่มจังซี่
อันนี้ใส่ใส่สิใส่เหยื่อลงไปนำใส่มันบ่
แม่น
ทางนี้ใส่เหยื่อหยัง
ยำหอย
ใส่บ่หอยทางพุ่นใส่เหยื่อขี้เดือนเน่า
บักหอยกับกระปู
โอ้ทางพุ่นขี้เดือนเน่าเขาดีดีเดะ
กระปูแล้วดีแฮะ
บ่
กับ
เอก
จริงแล้วก็แม่นแล้ว
แต่ว่าแต่ว่าก็บ่เข้าครับโอ้ใส่ตุ่มบ่ค่อยเข้าเนาะทางพุ่นก็ใส่ตุ่มแบบบ่ทนเอาหาบตุ่มแต่ว่าตอนนี้ทางพุ่นก็ถนัดบังลั่นคือกันล่ะขี่มอไซค์หาบขึ้นไป
เอก
เขาเจ้าใส่แต่ลั่นครับ
อืม
กับเบ็ดยามนี้แหละเขาเจ้าใส่เบ็ดเพราะ
ว่า
ยามนี้มันแทงหูมันสิไข่เอา
อืมอืมอืมเขาเอาเหยื่อ
แต่เอียนตอนนี้มันไข่แม่นบ่
ลงไป
แม่นมันไข่ยามนี้
นี่นี่เอียนไข่ด้วยนี่
อ๋อ โอเอียนไข่
ตัวผู้ก็มีไข่ด้วยนี่ไข่หำมัน
ท่านโหน
มันเป็นตลกเปล่า
มื้อนี้ มื้อนี้ท่านโหนท่านโหนอารมณ์ดีเป็นพิเศษครับมื้อนี้ อันเอาลองหัวให้ฟังก่อนครับท่านโหน
โอ้ยเนาะคุณเด้คนหัวคือมัน
อันนี้พอปัญญาครับพอปัญญาคือเครียดเดี๋ยว
หัวมันหัว
หัวแห้งๆให้ฟังแหน่
<laughs> สิบ่เครียดจังได๋
เป็นหยัง
ถ้าไปแย่ไข่มดแดงบ่ทันออกมาอยู่
อันตอนขึ้นไปเวทีที่แรกอยู่ไหนหัวจะได้ก่อน
<laughs> มาแล้วเหรอ
แต่อยู่บ้านนี่แล้วนี่ว่าอยู่บ้านแล้วจากวันนี้
อืมสาวหน่อยเอาเนี่ยบ่
แม่น
ครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่แสนกว่าบาท
อืม
เดี๋ยวก็สิได้
แต่ราคาแสนกว่าบาท
อืม
มื้อแลงพ้อกันที่บ้านกอกตำบลละทายอำเภอกันทรมศรีสะเกษครับ
ครับมื้ออื่น
มื้ออื่นก็ศรีสะเกษอีกครับ
ครับ
บ้านบ้านอิหยังใกล้ๆบ้าน ใกล้ๆบ้านหนองยางบ้านอิหยังวะบ้านหนองจิก
เอาอำเภอก่อนอำเอ่ออำเภอหยังก่อน
อำเภอเมือง
มือไหม
อำเภอเมืองอำเภอเมืองหรืออุทุมพรฮะฟัง
อุทุมพรเออ
แต่ว่าเป็นเขตเมืองเลยติดติดติดเมืองเขตต่อเขตใกล้ๆเมือง
บ่ อุทุมพร มือฮื้อมือฮื้อ
มือฮื้อกะอำเภอเมืองอีก
สีเกตอีกอำเภอเมียงอีกเอามือตื้อมือตื้อ
ศรีสะเกษอีก มือตื้อ
สีสะเกตอีก
แม่นศรีสะเกษบ่
เนี่ยยังก็
หรือรัตนะ
บัวไกลๆพุ่นไหมรัตนสิบสามพุ่น
โอ้วันที่สิบสองเบญจลักษ์ศรีสะเกษ
สิบสองเบญจลักษ์พูนที่พะวอพุ่นละแปะบ้านอากาศใช่พุ่น
บ้านน้องผู้มูซีนี่แหละ
ปกติวันที่สิบสองบ้านของครูมูซีเด้เขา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 เลื่อนเขาย้าย
เขาเหลือไปใส่บัด
ย้ายไปเบญจลักษ์
ยายพุ่นเลย บันเบญจลักษ์
งานเจ้าภาพบ่
เป็นงาน
งานวัดงานวัด
บ่ฮู้คือกัน งานวัดงานนั้น
วัดดวงอะนะ
ครับ
<laughs> ใช่วะ
อ่ากินต้มเย็นกันครับ
กูอีกแล้วกู
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับฝากติดตามช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน
โอ้ยเรื่อง
Official ครับ
เมื่อย
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ
มาแล้วมันเป็นอย่างนี้แต้ม